หน้างานเราต้องด้นสด
อ๋อคือเราเลียวสายเลียวเลย
อ้าวเหมือนคุณไม่มีถุงยางอ่ะคุณก็ใส่สดเห็นไหม
เป็นยังไง
ไปเลย
ใช่ เออรู้เยอะนี่
สลับไปสลับมาให้กูเล่าเลยไหมล่ะ
เออก็รู้ เออรู้เยอะแล้วเล่าเลย <laughs> เล่าเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้เราจะมาคุยกันถึงว่า น้องดินของเราเนี่ย มาเป็นนักร้องได้ยังไงนะเดี๋ยวเล่าเดี๋ยวใครแม่งมาบิดมอไซค์อะไรวะ
ไอ้เหี้ยปิดถนนเลย
เดี๋ยว ให้น้องดินเล่าตั้งแต่เป็นเด็กเลยว่าเติบโตมายังไง เกิดที่ไหน แล้วมาเข้ามาเป็นนักร้องเนี่ยชีวิตผกผันมาได้ยังไง
ครับผม ก็ แรกเริ่มเดิมทีเนาะก็เกิดจากท้องพ่อท้องแม่นี่แหละ
เออใช่คงไม่ใช่ท้องหมูท้องหมาหรอก
อ่า ก็เป็นคนพื้นเพที่จังหวัดสกลนคร
เป็นคนสกล
อ่า โตมาก็เป็นเด็กเหมือนเด็กทั่วไป ก็มาโตที่กรุงเทพก็เป็นเด็กเด็กกรุงเทพนี่แหละ
อืม
แล้วก็แม่ส่งกลับไปอยู่กับยายบ้างที่ต่างจังหวัดบ้าง
ก็ไปเลี้ยงอยู่นู่นเหรอหรือว่าอะไร
เลี้ยงอยู่นู่นบ้าง
ตั้งแต่เด็กนี่คือเรียนที่ไหน
ก็เรียนโรงเรียนวัดบ้าง ก็มีมาเรียนที่กรุงเทพบ้างเรียนโรงเรียนแบบเอกชนบ้างอะไรบ้างติดหรูอ่ะเป็นเด็กติดหรูบ้างเออ
โอ้ติดหรูด้วยเด็กเด็กๆเขาติดหรูนะฮะโตขึ้นมาเนี่ยเขา
ใช่ติดหรู เด็กๆติดหรู ติดหนี
ตอนเด็กๆร้องเพลงเลยไหมตั้งแต่เล็กๆ
ตอนเด็กๆก็ ไม่ค่อยได้ร้องก็แต่ว่าที่บ้านเนี่ยเวลาจัดเวลามีงานเทศกาลอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็จะชอบร้องเพลงกัน เราก็จะซึมซับจากเขาเขาเป็นคน ที่บ้านเขาเรียกว่าเป็นครอบครัวชอบเสียงดนตรีมากกว่า
อยากเป็นนักร้องเนี่ยไปชอบตอนไหน
ตอน อยากรู้จริงๆอ่ะ
ไม่รู้ก็ได้กูถามไปงั้นแหละกูก็ถามไปเรื่อย
ก็เอา เฮ้ยรู้หน่อยก็ดีเฮ้ยก็เราก็มีความชอบผู้หญิงไงแล้วก็แบบ
ชอบผู้หญิงก็คือจะไปจีบสาว
เออก็เรา จะจีบสาวอะอยากจีบสาวแล้วเริ่มโตมาเริ่มอยากมีความรัก
เออ
ก็เห็นเพื่อนดีดกีตาร์เป็นเออไอ้นี่เสน่ห์แรง
เออ เออ
ดีดกีตาร์
คือดีดเป็นแล้วคิดว่ามันเท่ใช่ปะ
เออเออเท่ ตอนสมัยมัธยมนี่เป็นกันทุกคน
ไม่กูไม่เป็น
อ๋อ เราก็อยากแอคสาวบ้างอ่ะก็
อืม
ให้เพื่อนสอนบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าเรื่องการเล่นกีตาร์เนี่ยเล่นเล่นตั้งแต่ป .4
พอมีกีตาร์ตอนป .4 แล้วก็ได้ครูมาสอนเหรอ
ครูเนี่ยเป็นก็เหมือนครูทั่วไปครูดนตรีทั่วไปที่โรงเรียนแต่ละโรงเรียนเขาเอามา
อืม
ครูคนเนี้ยเขาก็ชอบเล่นดนตรีอะไรเนี่ยเขาก็หาเด็กไปเข้าทีมวงโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ทำวงโรงเรียนที่ไหนเนี่ยโรงเรียนที่ไหน
เมื่อก่อนในวงโรงเรียนเนี่ย ที่สกลนครนะผม ปกติเนี่ยโรงเรียนเขาจะเป็นสไตล์แบบอีสานเลยก็คือแบบวงหมอลำเลยวงแบบวงพิณวงอะไรกัน
แต่คือมันมีวงอยู่แล้วอย่างนี้เหรอ
วงโปงลางเอาสไตล์วงลางเลย
มีวงอีสานอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับแต่ทีนี้ บาง รุ่นพวกพี่ๆที่เก่งๆอ่ะเขาหลุดไปแล้วก็คือเขาเรียนจบไปแล้ว
อืม เออก็ทีนี้ก็ต้องหาเด็กรุ่นใหม่เหรอ
ก็เลยพอครูคนใหม่เข้ามาครูคนใหม่เนี่ยเป็นสไตล์ออกสไตล์สากล
อืม
เขาก็มาเล่นเพลงเงี้ยแหละ แล้วเราก็ฟังแล้วนี้จังหวะเขาหา เด็กเด็กใหม่ๆเข้าไปฝึกเข้า
อืม
ไปสอน เราก็เอออยากเล่นเป็นบ้างอะไรบ้างเงี้ย
เขาจี้ตัวเราเลยป่ะว่าเป็นมึงมาเล่นนะหรือว่าเขา
มีคนเล่นเป็นอยู่แล้ว
แต่มึงก็ไปนั่งดูไปแบบ
เราก็ไปนั่งดูนั่งฟังเออใช่ไปนั่งเช็คกีตาร์อะไรเงี้ยก็ไปนั่ง
ไปเสลอไปแบบ อ๋อ
มือกลองไม้กลองหักเราก็วิ่งไปซื้อ
อ๋อซื้อไม้
อะไรอย่างนี้ ซื้อมาอะไร <laughs> ส่งอะไรมาครับเนี่ย
แล้วพอหลังจากนั้นก็คือก็มาเรียนที่กรุงเทพเหรอ
ก็หลังจากนั้นประมาณปีกว่าก็ช่วงปลายป .6 ก็มาเรียนอยู่ที่กรุงเทพ มันเริ่มแบบอยากจะเล่นกีตาร์อีกรอบหนึ่งก็ตอนช่วงม.2 เพื่อนเนี่ยเขาเนี่ยเล่นกีตาร์อยู่แล้วเล่นกีตาร์เป็น
อืม
อ่ะเราก็เห็นเราก็เคยเล่นเราก็เออเอ้ยอยากเล่นขอลองเล่นด้วยคนดิอยากเล่นด้วย
อืม คือตอนที่มึงไปเล่นกีตาร์เนี่ยเล่นดนตรีเนี่ยมึงอยากเป็นนักดนตรีหรือมึงอยากเป็นนักร้อง
ตอนแรกอยากเป็นนักดนตรีตอนแรกไม่คิดเลยอยากไม่คิดอยากจะเป็นนักร้องเลย
แต่ก็ไปร้อง
ไปร้องตอนนั้นมันเริ่มร้องจริงๆอะตอนม.4 ตอนม.4
คือร้องงานโรงเรียนหรืออะไร
คือ ก็คือ พอตอนม.4 ใช่ไหมเราก็เริ่มมีพื้นฐานแล้วเราเริ่มมีพื้นฐานเราเริ่มแบบเป็นวงแล้วเริ่มอยากมีวงแล้ว
อืม อืม
รวมมือกลองมาหามือเบสมา
อืม
หานักร้องมา
อืม
เราก็เป็นมือกีตาร์ไป ก็นัดกันซ้อม ซ้อมวันแรกโอเคเพื่อนมาครบ พอรอบที่สองไปซ้อม นักร้อง นักร้องเป็นนักร้องหญิง
อืม
ทะเลาะกับผัว
อืม
ไม่มาซ้อม ก็หาคนหา
ก็ขาดนักร้อง
ใช่ขาดนักร้องเพราะว่า
มันก็เลยเสียบเลยตอนนั้น
ก็ไม่มีใครร้องได้ไม่มีใครกล้าร้องไม่มีใครจำเนื้อได้เราก็เลยโอเคเราจำเนื้อได้เดี๋ยวเราไกด์ให้ก่อน
อืม อืม
เราไกด์ให้ก่อน เราก็เล่นไป ร้องไปด้วย
แต่ว่าไอเรื่องที่บอกว่า
สรุป
นักดนตรีนักร้องเนี่ยแล้วมาซ้อมแบบไม่ครบเนี่ยไม่ใช่เป็นแต่วงเด็กๆวัยรุ่นนะ
ไม่ได้เป็น
ทุกวันนี้ทำเป็นอาชีพด้วย
<laughs> อาชีพ
วงเราเองเนี่ย
อาชีพ
ยังมาบ้างไม่มาบ้างก็ต้องคอยตามอะไรเงี้ย
ยังเป็นอยู่ยังเป็นอยู่
ยังเป็นอยู่
ยังเป็นอยู่โดน
ก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไง
เนี่ยไม่ใช่เป็นเฉพาะสมาชิกนะ
เออ
หัวหน้าวงก็เป็น
<laughs> ก็มีบ้างมีบ้างแหละ
มีบ้างมีบ้าง
คนเราก็ต้องมีธุระ
ใช่แรกๆก็มีบ้าง
ใช่ไหม เออ
หลังๆก็มีบ่อย
มาร้องจริงๆจังๆตอนไหน
ประมาณช่วงอายุ19 18 19ไปเจอรุ่นพี่
เอาดีๆ18หรือ19
ประมาณช่วงนั้นแหละ
เอาสักช่วงหนึ่ง
ก็เอารุ่นมาเลยให้หน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เอา
ก็ประมาณช่วง18-19แหละรุ่นพี่ที่ อยู่ในหมู่บ้านเขาเป็นนักดนตรีกลางคืน
อืม
เราก็ขับรถขับผ่านไปผ่านมาเราก็เจอ จังหวะเขาซ้อมดนตรีกันพอดี เราก็เลยเอ้ย แวะเข้าไปดู
อืม
แวะเข้าไปดูก็ ขอลองเล่นด้วย
ก็คือเขาเป็นนักดนตรี
นักดนตรีกลางคืนอยู่แล้ว
นักดนตรีกลางคืนแต่อยู่แถวบ้านมึง
ใช่อยู่ในซอยหมู่บ้าน
และรู้ได้ไงว่าเขาเป็นนักดนตรี
เขาอะเล่นอาชีพอยู่แล้ว
รู้ได้ไงอ่ะหมายถึงว่ามึงไปรู้ได้ไงว่าเขาอ่ะเป็นนักดนตรี
ก็พอรู้ครับเป็นรุ่นพี่ที่อยู่ด้วยกัน
ก็เคยแบบว่า
อ่า
ก็ได้ยินชื่อเหมือนคนในหมู่บ้านว่าคนนี้ทำอาชีพอะไรคนนี้ทำอะไร
อ่าใช่คนนี้ทำอาชีพอะไรประมาณนี้ แล้วเขาอ่ะก็ซ้อมซ้อมดนตรีเหมือนที่เราซ้อมกันนั่นแหละเขาก็ซ้อมดนตรีเพื่อจะไปเล่นร้าน
อืมแล้วก็ทีนี้ ก็ไปเสลอเหมือนตอนที่นั่งดูตอนป .4 ที่
ใช่
ใช่ไหมก็ไปขอเขา
เอออยากเออไปขอ
ก็ไปขอเขาอีก
ใช่ไปขอเล่น
เฮ้ยแต่อันนี้ดีนะการที่ คือเห็นเขาคนที่มีโอกาสแล้วเราอ่ะอยากเอาตัวเองอ่ะ เข้าไปในอยู่เขาเรียกว่าอะไรไปอยู่ในจุดนั้นอ่ะเข้าไปอยู่ในจุดนั้นอ่ะเราอ่ะพยายามเอาตัวเองอ่ะ
ใช่
ไปหาโอกาสนั้นบางทีโอกาสมันไม่ได้มาหาเรา เออเราเอาตัวเองเข้าไปเนี่ยแบบพี่ไปของานขออะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้นะ มันจะมีคนบางคนที่มาของานแต่งานคุณน่ะไม่ถึงจริงๆอ่ะเราก็อุ้มไม่ได้
ใช่ ใช่
เราก็ฝึกให้ไม่ได้แต่ถ้าคนมีพื้นฐานแบบมี basic มาอย่างนักร้องร้องได้
อ่า
เออนักดนตรีพอเล่นได้แล้วอยากมาแจมอยากมาฝึกหัดกับพวกเราอย่างเงี้ยเราพอให้ได้
ใช่ครับผม
ใช่ป่ะแล้วพอไปขอพวกพี่เขาเขาก็โอเค
เขาก็ให้เล่น จังหวะพวกพี่เขาก็ไม่มีนักร้องเหมือนกันไม่มีนักร้องที่มาซ้อมด้วย
อืม เอาอีกแล้ว วงตอนเรียนก็ไม่มีนักร้อง
ก็คือเขาแค่ มาซ้อม part ดนตรี
เออ
ก็คือนักร้องเขาไม่ได้มาด้วย ก็
ตอนเรียนไอ้นักร้องก็ไม่มา
ไม่มา
ตอนพอไปขอเขาเล่นรอบนี้อีกนักร้องเขาก็ไม่มา
เออนักร้องเขาก็ไม่ มาไม่มี
ไม่มีอีกอ่ะแล้วทีนี้ทำไงอ่ะ
เออไม่มี ก็เขาว่าอ้าวโอเคร้องได้ใช่ไหมงั้นไกด์ให้พี่หน่อย
อืม
งั้นเองก็ร้องไปเราก็ร้องตามปกติไปเขาบอกเออ
อืม
ไอ้นี่ ร้องดีไว้ยร้องได้พอร้องได้
อืม
เขาก็ลองภูมิเรา ต่างๆนานาเรื่องเพลงนู้นเพลงนี้เขาก็เล่นเพลงตามสคริปต์ที่เขา จะเอาไปใช้ในอาชีพ เขาก็ดึงเพลงเก่าๆขึ้นมาเราก็ร้องได้ใหม่ๆขึ้นมาเราก็ได้
ก็คือเพลงที่เคยฟัง
ใช่
เราฟังมาอยู่แล้วชอบฟังเพลง
เราเป็นคนชอบฟังเพลงตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
อืม
เราก็
แล้วก็พอเขาเล่นเนี่ยก็คือสคริปต์ที่เราเคยฟัง
เพลงที่เราเคยฟังอยู่แล้วเลย
มันก็เลยแบบว่าเข้าทางเรา
เข้าทางเรา
เออ
เขาก็กลายเป็นเขาก็พอเขาชมเรา
อืม
เราก็กลายเป็นมีความหวังขึ้นมาเออ
อ๋อพอเขาชมปุ๊บก็มีความหวัง
ใช่
ไม่คิดว่าเขาจะแกล้งชมหรือว่าอะไรยังไงไม่เลย
เออไม่แกล้งหรอกหลงตัวเองเลยช่วงนั้น
ก็คือเหลิงไปเลยอ่ะ
<laughs> เหลิงไปเลยอ่ะ
คือแบบเหลิงไปเลย
โอ้โหแบบ
เป็นเทพไปเลยอ่ะตอนนั้นอ่ะ
เทพเลยเป็นมหาเทพจนถึงทุกวันเนี้ย
ทั้ง ทั้ง โอ้ยคุณผู้ชม เป็นมหาเทพนะครับ พอเขาชมมึงเนี่ยมึงก็รู้สึกว่าเอ้ยแม่งไปต่อได้อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
มันรู้สึก
เอาแล้วเขาพาออกงานไหม
เขาพาออกงานในหมู่บ้าน
ก็คือไปเล่นงานวันเด็กอะไรเงี้ยเหรอ
ก็ในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบ เขาก็เหมือนสนับสนุนว่า
อืม
เอ้ยมีวงเด็กๆในหมู่บ้านมันทำขึ้นมา
อืม
พอดีเราก็ฝึกตอนนั้นไปประมาณเป็นปีละเราก็คุกคีอยู่กับพี่เขาอะอยู่เป็นปี
อืม
พอดีจังหวะในหมู่บ้านเขาจัดงานเขากำลังจะจัดงานกันพอดี มีพวกงานบวชงานแต่งในแหละคนในหมู่บ้านเขาก็แนะนำกันผู้ใหญ่บ้านเขาก็แนะนำว่า
อืม ก็ไปเล่นฟรีป่ะหรือว่าเขา
เขาให้ตังค์เขาให้ตังค์
ก็ให้ค่าน้ำมันค่าอะไรนิดๆหน่อยๆมั้ง
ให้ตังค์ให้ทิปไป ก็อยู่ในหมู่บ้านมันก็ไม่ได้
ไม่ได้ค่าตัวเหมือนที่เล่นกันทุกวันนี้หรอกใช่ป่ะ
เออไม่ ไม่ได้เยอะอะไรมากมายก็เขาก็ให้ค่าของค่า ดื่มค่าอะไรไป
แล้วพอหลังจากนั้นน่ะมา พออันนั้นคือก็คือเป็นวงแรกแหละถ้าไม่นับตอนเรียนเอานะเอาวงที่แบบหาเงินนะ
วง ใช่วงแรก
วงแรกชื่อวงอะไร
วงแรกเลย ตอนนั้นใช้ชื่อละพีพัฒน์แบนด์
ละพีพัฒน์
ใช่
ชื่อน้ำเลยเหรอน้ำละพีพัฒน์นี้เหรอ
ก็เป็นชื่อหมู่บ้าน หมู่บ้าน
อ๋อคือชื่อหมู่บ้าน
หมู่บ้านในชื่อละเคหะละพีพัฒน์
อ๋อพอวงต่อไปอ่ะแล้วมึงไปลาออกจากเขาอ่ะหรือว่าต่างคนต่างแยก
ก็คือพี่เขาก็มีอาชีพของเขาเราก็ยังเราก็ไม่ได้ไปกับเขางูงูปลาปลาไป
งูงูปลาปลาตอนนั้นอ่ะ ก็ยังจับทิศทางไม่ถูกใช่ป่ะว่ามืออาชีพไปทางไหน
ใช่ ใช่เราก็รู้แค่ว่าเราร้องได้เราเล่นกับเราร้องกับดนตรีสดได้
อืม
ก็มีงานหนึ่งในหมู่บ้าน เป็นงานที่สองของวง แต่เราอ่ะเป็นวงเปิดก็เล่นเล่นเปิดให้วงที่เขาจ้างจริงๆอ่ะมา
เออ
เราก็เล่นให้ก่อนแล้วใช้เครื่องดนแต่ใช้เครื่องดนตรีของพวกเราเอง
เออ
อะไรอย่างเงี้ย พอดีพวกพี่คนเนี้ยพวกพี่กลุ่มเนี้ยเขาก็กว้างขวางอยู่ในแถบหมู่บ้านเรา
อืมเขาก็กว้างขวาง
ก็คือเขาก็เป็นที่รู้จักในหมู่นักดนตรีด้วยกัน
อืม
ประมาณหนึ่ง อันนี้ พอเราเล่นเสร็จเราก็ลงมานั่งดูพี่เขาเล่น
อืม
ไอ้นี้เขามันด้วยความที่ว่างานมันเป็นงานกลางวันมันเล่นนาน
อืม
เราก็มีโอกาสได้ขึ้นไปวิ่งขึ้นไปร้องแจมเขาบ้างเล่น
เขาก็ให้ขึ้นมาร้องเงี้ยเหรอ
ด้วยความที่ ใช่ด้วยความที่งานมันเป็นงานกันเองด้วย ทั้งเจ้าภาพทั้งแขกในงานเราก็รู้จักกันหมดเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน จบเล่นจบเล่นเสร็จแล้วงานเล่นเสร็จแล้ว พวกพี่ๆเขาก็มาชมเขาก็มาถามว่าเราร้องที่ไหนประจำที่ไหนมาชมอีกแล้วเออ
ผมมาชมอีกแล้ว มาชมอีกแล้วทีนี้ก็เหลิงขึ้นไปอีก
เออเหลิงขึ้นไปอีก
โอ้โห
จากที่แบบเป็นมหาเทพอยู่แล้วตอนนี้เป็นแบบพระเจ้าเลยตอนนี้
เป็นเทพ พระเจ้าเลย
เออ ก็พี่เขาก็มาเขาก็ชมว่าเดี๋ยวเขาก็ถามตามสไตล์แหละว่าเราเล่นที่ไหนเราร้องประจำอยู่ที่ไหนเราก็บอกว่าเรายังไม่ได้เป็นอาชีพ
อืม อืม
เราก็แค่มาซ้อมอยู่กับพี่ๆเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่เขาก็แนะนำมาด้วยแหละว่า
อืม
ลองโพสต์หางานดู เราก็เลยลองไปโพสต์ดูว่า ผมเป็นนักร้องมือใหม่นะผมเพิ่งเริ่มร้องเพลง อยากลองเป็นอาชีพ ไม่เก่ง
อืม
เพิ่งหัด
แล้วมีคนตอบรับไหม
มี
ใคร
พี่วงถ้า ไม่รู้จักก็เป็นถ้าที่รู้จักก็จะเป็นอดีต backup ศิลปิน อดีต backup ศิลปินเขาก็มาทำวงก็ยังเป็น backup อยู่ เขาก็ทำ backup ของค่าย
ใครอ่ะใครอ่ะวงอะไรอ่ะชื่อวงอะไรอ่ะ
ก็มี ณตอนนั้นจะเป็นที่ทำจะเป็น วงซาเล้ง ชื่อ
ชื่อวงซาเล้ง
วงซาเล้ง ก็แตกมาจากดนตรีหลายที่ก็มาจากดนตรีหลายที่ก็มีชื่อเสียงอยู่ประมาณนึง
อืม เออแล้วพอมึงก็ไปร้องกับเขาเหรอ
ก็ เราโพสต์ปุ๊บอ่ะเขาก็
หานักร้อง
ลองให้เราไปออดิชั่นดู
เออเป็นไงผ่านไหม
เขาก็เออชอบเขาก็ชอบ
ชอบอีกแล้ว
ชอบเขาก็ชอบเขาก็ชอบเออเขาบอกเออโอเคงั้นเดี๋ยว ลองไปเจอพวกผู้ใหญ่ดู
เออ
ให้ลองให้พาไปเจอ
ผู้ใหญ่นี่คือหมายถึงใครอ่ะ
เขา ก็ทีม backup นั่นแหละแต่วันที่เขาเรียกเราไปซ้อมด้วยอ่ะ
เออ อืม
ไม่ใช่ทีมนี้
อืม
จะเป็นอีกทีมนึง เขาก็เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวลองไปซ้อมกับทีมใหญ่ดู
อืม
พอไปซ้อมกับทีมใหญ่ปุ๊บเขาเลยอ่ะโอเคไอเด็กนี่มันน่าปั้น อ่ะไม่เป็นเดี๋ยวสอน เขาก็สอนสอนสอนฟูมฟักมาเรื่อย
แต่ก็อยู่ไม่ได้นานใช่ป่ะ
ๆอยู่ไม่ได้นานอยู่ประมาณ2-3 เดือน
ตรงนั้นก็คือแบบว่าได้ไปลองไปชิมลางอ่ะ
อ่ะเราก็ได้ไปเจอมืออาชีพมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นโอเคเราก็เลยรวมทีมเพิ่มหาว่าวันไหนว่างๆเราก็หาทีม
ใช่ไหม
ทำทีมไปเล่น
อันนี้คือเรารวมเองเหรอ
รวมเองรวมเองเขาโอเคเราก็รวมทีมไปเล่น พอไปเล่นปุ๊บ ด้วยความเก่งเนาะเก่งแม่งตั้งแต่เกิดอะแม่งก็แบบ
คือเก่งตั้งแต่เกิดเลยไอ้เหี้ยก็คือแบบว่าชีวิตนี้มึงก็จะไม่มีความที่แบบว่าเอ้ยไม่เก่งเลยต้องฝึกฝนอะไรไม่มี
ไป เออ ไม่มีความถ่อมตนเลย
คือเก่งเลย
เก่งเลย
อ่ะเก่งก็เก่งฮะ
หยอกหยอกนะหยอก วงที่สามละ อ่า
วงที่สามนี่ชื่อวงอะไรวงที่สองนี่ซาเล้งใช่
ซาเล้ง
ละพีพัฒน์ซาเล้ง
อ่า
และวงที่สามนี่
original
ออริจินอล
ตั้งชื่อกันเอง
ตั้งชื่อกันเองอันนี้วงที่สามละ
ตั้งชื่อกันเองวงที่สามละวงที่สามก็ทำได้อยู่ประมาณเดือนกว่าๆใช่
โอ้ยเชี่ย น้อยยังอ่ะ
วงแรกใช่ไหมหลังจากวงแรก ก็มาวงที่สองวงที่สองนี่ทำได้อยู่ประมาณ อยู่เขาอยู่ประมาณ3 เดือน3-4 เดือนเราก็ฝึกอยู่กับเขาอะ
อืม
เราก็วนเวียนอยู่เขา3-4 เดือน ก็มาเราก็มา ทำ original เราก็มาทำ original ทำอยู่ได้ประมาณเดือนกว่าๆเดือนประมาณเออเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆก็
เดือน กว่า แล้วไปทำอะไรต่อตอนนั้น
มีจังหวะ พี่ๆรุ่นพี่ในกลุ่มนักดนตรีแหละเขาโพสต์หางาน
อืม
เขาโพสต์เขาอยากได้คนมาแทนที่ปอ กุ้งเผาตอนนั้น
อ๋อ
ที่รัตนาธิเบศร์
ไม่จริงๆแล้วเขาไม่ได้เรียกปอกุ้งเผานะเขาจะเรียกว่าปอรัตนาธิเบศร์
อ่า ใช่
ตอนนั้นนะตอนนั้นยุคที่ผมเล่นก่อนนะแล้วก็ไอ้นี่ก็จะ กันนี้กำลังตามไล่หลังมาแล้วกำลังจะมาไล่บี้ผมแล้ว
ใช่
ใช่ป่ะ
เดี๋ยวอีกไม่นานก็ก้าวข้ามไปแล้ว
เฮ้ย จะก้าวข้ามกูเลยเหรอ
นี่
นี่ต้อง สนับสนุนเขานะครับ ถ้าอยากก้าวข้ามนะต้องลองไปทำวงเอง
ไม่ไป
เอ้า
เอ้าไม่เข็ดแล้ว เจ๊งมากี่วงแล้ว
ก็ พอมีคนโพสต์หาเนี่ยก็
เราก็ไปคอมเมนต์ตามสูตรเหมือนตอนที่เราหางานรอบแรกเลย
แล้วเขาก็ให้มาแทนอย่างเงี้ยเหรอ
ยัง
อ้าวทำไมอ่ะ
จังหวะพี่นักร้องคนเนี้ยเขาก็ได้ไปฝึกงานเหมือนกันที่กับวงศิลปิน เราก็
คือไปแทนประจำอย่างเงี้ย
เขาอ่ะเขาหาคนแทนอ่ะ1 เดือน
เออ
หาคนแทนเขา1 เดือนเราก็เลยไปคอมเมนต์เลยเราบอก พี่ ผมว่างครับ
อืม
ผมว่างผมร้อง ก็ดูตามสคริปต์ที่เขาลงแหละ เพลงเราร้องได้เกือบ 90%
อืม
90% ของสคริปต์ทั้งหมด
อืม
เราก็เลย โอเค เราก็มั่นใจเลยเราก็พิมพ์โป้งเข้าไปแต่เราก็ลง detail ของเราว่า
อืม
ผมร้องเพลงได้ไม่นานนะผมไม่เก่งหน้าเวทีผมไม่เป็นเลยเอาง่ายเราร้องเพลงได้อย่างเดียวอะ
ตอนนั้นนะยังพูดไม่เก่ง
ยังพูดไม่เก่งเลยยัง
แต่ตอนนี้แม่งเหมือนผีเจาะปากมาพูดนะ บางทีพูดจนรำคาญนะไม่มีล็อกไม่มีอะไรอ่ะเออ
พูดไปเรื่อย
เออ
หลังจากที่เราไปคอมเมนต์เนาะ เขาโพสต์หาอีกรอบนึง
แต่มึงก็ยังไม่มีงาน
<laughs> เราก็ไม่มีเราก็
เออ ไม่มี
โอ้พี่เดือนนึงผมมีงาน2 รอบ
แล้วทีนี้ก็คือพอเขาโพสต์ถ่ายอีกทีหนึ่งก็คือ
<laughs> อ่าเขาโพสต์หางานนอก
เขาก็เรียกตัวไปอะแหละเอาง่ายๆใช่ป่ะ
เขาทักมา
เออก็คือแล้วก็ได้ไป
เพราะห ลังจากไม่ได้งานนั้นอ่ะที่เขาไม่ให้งานนั้นอ่ะเขาทักมา
ก็คือรอบที่สองก็คือได้
รอบที่สองอ่ะเขาทักมา น้องไปงานนอกให้พี่หน่อยก็เป็นงานกินเล่นสันๆก็ไปแหละ
หมายถึงว่าเขาส่งไปหรือว่าไปด้วยกัน
เขาให้ไปแทนเขาแหละ
อ๋อหมายถึงคนที่ทักเนี่ยก็คือให้ไปแทนเขา
อ่า ใช่คนที่เขาเคยไม่ให้งานเรานี่แหละ
เออ
ที่เขาแบบเอาคนเก่งๆกว่าเราไปเขาก็เลยทักมาเขาบอกเดี๋ยวพี่เอางานนี้ให้ไปไหมบอกรับครับแต่ผมเราก็ตามสูตรเดิมเลยก็คือหน้าเวทีผมไม่เก่งนะผมไม่ได้นะ
อืมก็อธิบายสรรพคุณเราว่าเราเป็นยังไง
แต่เพลง เราไม่ได้ตรงนี้ตรงไหนตรงไหนเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวมีคนอยู่มีคนทำอยู่
อืม อืม
เองมีหน้าที่ร้องอย่างเดียว เราก็โอเคตอบตกลงเราก็ไป
อ่ะแล้ว ก็คือไปแล้วพอหลังจากนั้นก็มาแทนเขายาวๆใช่ป่ะ
ก็ไป ร้องได้สองเพลง
แล้วเขาไม่ให้ร้องอีกเลยเหรอ หรือว่าเพราะอะไร
ไปร้องได้สองเพลงพี่เขาเรียกคุยเลยจังหวะสองเพลงจบสองเพลงที่ผม
ร้อง
ร้องคุยของมึง
<laughs>
จบสองเพลงมันช่วงพิธีการพอดีเขาก็ออกมาคุยแหละเขาออกมาคุยเขาก็ถามเหมือนพี่ๆทั่วไปว่า
อ๋อ
เราอยู่ที่ไหนเราอยู่วงไหนเราบอกอ่ะเราก็ยังไม่ได้มีเป็นหลักเป็นแหล่งเราก็ยังไม่ได้มีประจำ
อืม แล้วเขาก็บอกว่าประมาณว่าเอ้ยร้องดีร้องแบบอะไรอย่างงี้ป่ะ แบบเอ้ยร้องดีมึงร้องอยู่ที่ไหน
เออ อ่าใช่ประมาณนั้นเลย
เออไปร้องที่อื่นไหม
อืมไม่ใช่
ที่นี่เต็มแล้ว
ก็จังหวะเขาก็อยากได้เขาก็หานักร้องเพิ่มมาดี
เขาหาเพิ่มเลยเหรอไม่ได้หาแทนเหรอตอนนั้นนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่พอผมเข้าไปก็เหมือนมีเหมือนผมเข้าไปแทนนะแต่เขาบอกว่าหาเข้าไปเพิ่ม
แล้วเขาบอกว่าอะไรอ่ะ แต่
ในตอนนั้นนะ
เข้าไปก็เหมือนอยู่สองคน
<laughs> ใช่
ใช่ป่ะ แล้วพอหลังจากนั้นก็อยู่กับวงนั้นอ่ะไปเรื่อยๆแต่รู้แหละว่าวงอะไรกูรู้อยู่แล้ว
ก็พอเขา อยู่ไปเรื่อยๆอ่ะพี่เขาก็ สอนเรา สอนหลายอย่างนะสอนทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่าง
เออ ใครพี่อิงอ่ะ
พี่อิงพี่อิง
กูสอนพี่อิงมาอีกทีหนึ่งนี่
อี
พี่อิงเดี๋ยวไม่รู้นะว่าจะตัดออกหรือไม่ตัดออกแต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าผมอ่ะสอนพี่มาแล้วพี่ไปสอนมันอีกที ใครด่ามากกว่ากันอ่ะพี่อิงกับกูอ่ะ
โอ้ไม่น่าถาม <laughs> ไม่น่าถาม
เอากูด่ามากกว่าพี่อิงเหรอ
โอ้โห อยู่มา2 ปีแม่ยังไม่เคยด่าขนาดนี้เลย
นะ จริงอยู่กับพี่อิงก็อยู่ไปช่วงหนึ่ง
อยู่กับพี่อิงได้ประมาณ7-8 เดือน
โอ้ตกใจหมดนึกว่า7-8
โควิด
ปี
เข้าโควิด
เข้าโควิดปุ๊บก็โควิดเนี่ยก็คือก็ต่างคนก็ต่างแยกย้ายแหละไม่ใช่แค่แบบไม่ใช่แค่มึงหยุดหรอกทุกคนก็
อ่า ใช่ โควิดเข้าโควิดเนี่ยรอบแรก แล้วพอหลังจากโควิดรอบแรกมันก็มีปลดล็อกช่วงปลายปีใช่ไหม
อืม
ปลดล็อกให้น้องตีเล่น
เขาก็พักงาน
เก เลิกกับเมีย
เฮิร์ต
hurt
ใคร
ผมเนี่ย
อ๋อมึงนึกว่าเขา
ไม่ใช่เลิกกับเมีย
เออ
hurt กินเหล้าเมาทุกวันประสบอุบัติเหตุ
อืม
ก็กลายเป็นว่าจังหวะช่วงที่ hurt อะ จังหวะช่วงทดสอบงานพอดีเพราะว่าช่วงนั้นเราก็เกเรจนแบบเออ
เขาก็ดูเราอยู่ เขาก็ดูเราอยู่
คืองานเราไม่คืบ
อืม
คือเราก็ไม่พัฒนาตัวเราเหลิงอะเอาง่ายๆก็
เออ คือแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มาบีบเหมือนกูใช่ไหมเขาก็ไม่ได้มาด่าอะไรเหมือนกูนะ
เขาก็บอกแค่บอกจุดอ่อนว่าเรายังขาดตรงไหน
อืม
ขาดตรงไหนอะไรยังไง คือตอนนั้นอะเราชะล่าใจเกินไป เราก็เหลิงแล้วมาบวกตอน เลิกกับแฟนพอดีด้วย
อืม
กลายเป็นว่า hurt เกเรกินแต่เหล้าเมา
อ่าเขาก็พักงานเอาง่ายๆถูกไหม
ไม่พักมาพักเขาก็บอกเขาก็ให้เวลาเรามาเขาก็ให้เวลาเรา ถ้าไม่พัฒนาตัวถ้าไม่มีอะไรดีขึ้นแม้แต่อย่างเดียวเขาก็ตีไปตีไป
อืม
ข้อเสียเราก็เยอะนะแต่เขาบอกว่าอ่ะถ้าดีข้อนี้
อืม แต่ข้อดีอ่ะ ไม่มีเลยใช่ไหมตอนนั้น
ไม่มี
มีแต่ข้อเสีย
<laughs> ไอ้ข้อดีเราก็มีแค่ร้องเพลงได้
อืม
แล้วก็ร้องเพลงได้ไปเยอะแค่นั้นเอง
อืมอืมแล้วไปไหนต่อ
ไปอยู่ลานเบียร์
ไปอยู่ลานเบียร์แล้วเริ่มจะฝังมาทางผมแล้วนะ
ลานเบียร์ ลานเบียร์บิ๊กซี
ใช่ป่ะเริ่มจะไปเลาะแถวนาวานวะไปนั่งดูเพราะว่า
อ่าเริ่มแล้ว ใช่เริ่มไปโซนนู้น
ไอ้นี่เขาจะติดไหลชอบไปนั่งร้านนั้นร้านนี้ เออมันเป็นอย่างนั้นก็คือไปร้องลานเบียร์แหละแล้วก็มานั่งดูแล้วก็ออกจากลานเบียร์ตอนนั้นเออเดี๋ยวผมเล่าให้ได้อันเนี้ย
อ่า
เออเพราะว่าถ้า detail อ่ะมันจะเยอะมากรายละเอียดของแต่ละคนอ่ะ
เยอะมากมันยาวมาก
เพราะ ถ้าจะเล่าทั้งหมดอ่ะไอ้เหี้ย10 นาที15 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงมันไม่พอหรอก แต่ว่าเดี๋ยวให้มันสรุปเอาว่า คือพอหลังจากลานเบียร์เนี่ย ก็มาเริ่มมาอยู่กับทศกัณฐ์แล้วเริ่มมาแทน
ใช่เริ่มมาแทนบ่อยๆขึ้นพอตอนนั้นก็เริ่มมีปัญหาเหมือนกัน <laughs> ก็มีปัญหากับเขาเลย
เออ ก็มีปัญหาทุกวง
เออมีปัญหาทุกที่
เอาง่ายๆก็มีปัญหาทุกวงทุกที่ก็พิจารณาเอา
ก็
แล้วทีเนี้ยก็คือพอมึง ก็มาอยู่วงคือมึงมาอยู่วงกู ตอนนั้นน่ะก็คือมาแทนก่อนที่จะมาอยู่วงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ไปแทนมาแทนไปเรื่อย
มาแทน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  จนช่วงนั้นก็ ที่วงก็ เพื่อนผมก็ออกจากวงแหละไอ้นี่เขาก็ยังแทนอยู่นะก็คือมาแทนมาแทนมาแทนแทนจนก็แบบว่า
ๆใช่ใช่ ก็ยังแทนอยู่
เออกูดูงานมึงวะว่ามึงจะพัฒนาไหมตอนนั้นบอกตรงนะว่ามันมาเนี่ย ไม่ได้เป็นมืออาชีพเลยแล้วก็จังหวะช่องไฟไม่เว้นว่างให้คนอื่นร้องก็ร้องแทรกร้องอะไร คือสิ่งที่ทำให้มันปรับปรุงตัวเองได้อะแต่ดามันก็ยังเหมือนเดิมนะแต่สิ่ง
เหมือนเดิม
ที่มันต้องปรับปรุงเพราะว่า เราด่ามันเราด่ามันทุกวันอะ ไอ้ดินเฮี้ยมึงอย่างนี้อย่างนี้มึงอย่าแทรกดิแบบคืออันนี้ด่าจริงจังนะด่าแบบ
ด่าจริงนะ
ด่าจนมันแบบว่า ถ้าเป็นคนอื่น อาจจะถอดใจนะ ที่แบบว่าโดนด่าแบบเนี้ยโดนไล่ออกไปหลายที่แต่โดนไล่ออกจริงๆเนี่ย
ได้
มี
ไล่ออกจริงๆนี่มี
กี่ครั้ง
สองครั้ง ไล่ออกจริงๆในสองครั้งมั้ง ใช่ไหมเออใช่สองครั้ง
อ่ะก็ประมาณ2 ครั้งแหละแต่คือด้วยความที่แบบว่าอย่างเราเนี้ย เคยได้รับโอกาสใช่ปะก็จะให้โอกาสมันอันนี้ครั้งที่3นะแต่ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่มันผิดพลาดหรือมันทำไม่ดีอ่ะอันเนี้ยเราไม่รับประกันเรื่องการที่มันจะอยู่ยาวหรือว่าอะไร เพราะว่าทุกคนมันมีความเปลี่ยนแปลงถ้าอยากไปด้วยกันมึงต้องพัฒนาไปด้วยกันเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาว
ใช่
เดี๋ยวมึงสรุปให้กับ คนที่อยากเป็นนักร้องหรืออยากเป็นนักดนตรีที่กำลังใฝ่ฝันอยู่ว่า เฮ้ย มีความมุ่งมั่นเนี่ยต้องทำยังไงเราถึงจะได้มาเป็นนักร้องต่อให้เราไม่ใช่นักร้องดังแต่ว่าเราเล่นเป็นอาชีพแบบเป็นมืออาชีพแบบ เออทำยังไง
ก็ อันดับแรกเลยนะครับผมหาตัวเองให้เจอ ถ้าคิดว่าตัวเองชอบทางนี้จริงๆก็พยายามให้มันสุด ฟังเพลงเยอะๆอย่างที่ผมเคยบอกกับทุกคนแหละ ที่ผมเคยบอกใครๆหลายคนที่แบบเขามาถามผมเรื่องเนี้ย ก็พยายาม โฟกัสมันให้ได้ พยายาม ทำจนกว่าเราจะชอบถ้าเราคิดว่าเราชอบเราก็ต้องทำให้มันได้ เก็บทุกอย่าง เก็บทุกอย่างที่เขาสอนมาเนี่ย เอามาทำตาม อันไหนดีไม่ดีเดี๋ยวคนที่ดูเขาจะบอกเราเอง
แล้วก็
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน
เป็นกำลังใจให้แล้วก็เสริมให้นิดนึงคือ ทุกที่มันจะมีแรงกดดันให้เสมอ ถ้าเราทนแรงกดดันได้เราก็จะอยู่ในสังคมหรือวงดนตรีได้ทุกวงมีแรงกดดันทุกวงมีคนที่ชอบเราและไม่ชอบเราแต่ถ้าเกิดว่าเรารวมกันแล้วเนี่ยในการเล่นหน้าเวทีถ้ามันรวมกันได้อะ มันเป็นสิ่งที่ดีเขาเรียกว่าทีมเวิร์กยังไงวันนี้ก็ ขอบคุณที่ดูพวกเราถ้าเกิดว่ามีคนดูจนจบนะก็ขอบคุณด้วยนะฮะ Ice Night อะไรวะ <laughs> Ice Night singer นะครับผมช่วง ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะเป็นช่วงทศคุยทอล์ก
ครับผม
นะวันนี้เป็นเรื่องของน้องดินดอเด็กก่อนเดี๋ยวคนอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะตามมาเรื่อยๆนะฮะวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อวันนี้อยู่บางแสน
มีมาเรื่อยๆแน่นอน ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อวันนี้ยาวแล้ว
มัน เนี่ยตอนแรกอยากไปมากเลย <laughs> มา
ไปสวัสดีครับ